สวัสดีค่ะ พวกเรา
Brand Ambassador
Brand Ambassador มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
อยากจะชวนเพื่อนๆ มาร่วมกิจกรรมดีๆ ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
นั่นก็คือกิจกรรมวังแดงเกม ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 20 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน 2566
มาร่วมแข่งร่วมเชียร์เพื่อนๆนักกีฬา และรับชมการประกวดกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์
มาลุ้นกันว่าในปีนี้คณะไหนจะได้เป็นแชมป์
และที่สำคัญนะครับ พวกเรายังเตรียมโชว์สุดพิเศษที่จะมอบให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ
มาร่วมกิจกรรมและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ของกีฬา
ของกีฬา การแข่งขัน
การแข่งขัน
และมิตรภาพ
และมิตรภาพ
วังแดงเกมครั้งที่ 33 นะคะ
วังแดงเกมครั้งที่ 33 นะคะ